สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ คดีของเราในวันนี้เป็นเรื่องราวของนักข่าวที่ทำข่าวฆาตกรต่อเนื่อง แต่สุดท้ายเขาคือฆาตกรในข่าวของตนเอง โดยเรื่องราวได้ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่เมืองคิชิโวประเทศมาซิโดเนียเหนือ ทางตำรวจได้พบศพหญิงสูงวัยอายุ หกสิบสี่ ปี เธอหายไปตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองห้าสี่เจ็ด ขณะเดินทางไปซื้อของที่ตลาดในเมือง ก่อนจะถูกพบว่าเป็นศพในช่วงต้นปี ต่อมาผลชันสูตรพบว่าเธอถูกฆ่ารัดคอ ถูกมัดมือมัดเท้า มีร่องรอยการถูกข่มขืน และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ไม่ถึงสองสัปดาห์หลังจากการถูกทรมาน หลังจากนั้นได้มีการพบศพเหยื่อรายที่สอง เป็นหญิงอายุ ห้าสิบหก ปี เธอหายไปช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะกำลังเดินออกไปซื้อของ กระทั่งถูกพบเป็นศพเมื่อ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในสภาพถูกรัดคอ ศพถูกมัด มีร่องรอยการถูกทุบตีและข่มขืน ส่วนเหยื่อรายที่สาม เป็นหญิงอายุ หกสิบห้า ปี หายตัวไปเมื่อ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าห้าหนึ่ง โดยเธอถูกหลอกล่อว่าลูกชายประสบเหตุเข้าโรงพยาบาล ก่อนจะพบร่างไร้วิญญาณในสภาพถูกข่มขืนและฆ่ารัดคอด้วยสายโทรศัพท์ ความคล้ายกันของเหยื่อทั้งสามรายคือ เหยื่อทั้งสามรายทำอาชีพพนักงานทำความสะอาด มีฐานะยากจนและไม่ได้มีการศึกษาสูง โดยศพของทั้งสามถูกพบในห่อพลาสติก ที่ฆาตกรนำไปทิ้งกระจายไว้รอบๆ แถบชานเมืองคิเชโว เมืองขนาดเล็กที่มีประชากรเพียง สองหมื่น คน ทันทีที่เกิดคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สื่อท้องถิ่นของประเทศต่างเฝ้าจับตาติดตามการสืบสวนคดีนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งนายวลาโด ทาเนสกี้คือหนึ่งในนักข่าวท้องถิ่น ซึ่งรับหน้าที่จากกองบรรณาธิการให้เกาะติดตามข่าวนี้ ประวัติของนายทาเนสกี้ เขาเกิดในปี สองสี่เก้าห้า ในเมืองคิเชโวแห่งนี้ เขาพบรักกับนักศึกษากฎหมายที่ชื่อเวเนสนา เมื่อตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จนกระทั่งแต่งงานและมีลูกด้วยกันสองคน ทาเนสกี้เริ่มเข้าสู่วงการนักข่าวด้วยการเริ่มต้นทำงานในสถานีวิทยุท้องถิ่น จากนั้นเขาก็โลดแล่นในวงการนักข่าวมากว่า ยี่สิบ ปี และด้วยความที่เป็นนักข่าวในท้องถิ่นเมืองที่เกิดเหตุ ทำให้เขาได้รับการมอบหมายจากกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ต้นสังกัด ให้ทำหน้าที่เกาะติดและรายงานข่าวคดีฆาตกรรมนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งรายงานข่าวของทาเนสกี้ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก จนกระทั่งผู้อ่านข่าวรวมถึงกองบรรณาธิการต้นสังกัด นอกจากเขาสามารถรายงานข่าวคดีฆาตกรรมดังกล่าวได้อย่างโดดเด่น และลึกซึ้งผ่านหนังสือพิมพ์หัวใหญ่ของประเทศ ซึ่งสามารถรายงานรายละเอียดของข่าวได้มากกว่าสื่ออื่นๆ จนเขามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ ทว่าเขากลับทำพลาดคือในรายงานข่าวของเหยื่อรายที่สาม ซึ่งเขาได้เขียนระบุในรายงานพิเศษของตัวเองด้วยการลงลึกถึงลักษณะของสายโทรศัพท์ ซึ่งเป็นอาวุธที่ฆาตกรใช้ฆ่ารัดคอเหยื่อ นั่นจึงทำให้ตำรวจสงสัยในการทำงานของนักข่าวรายนี้ในทันที เนื่องจากเขารู้รายละเอียดบางอย่างของคดีที่ตำรวจไม่ได้เปิดเผย เช่นเหยื่อทั้งสามถูกข่มขืนและฆ่ารัดคอด้วยสายโทรศัพท์ ซึ่งในการแถลงของตำรวจไม่ได้ระบุว่าเหยื่อถูกรัดคอด้วยอะไร แต่นักข่าวรายนี้กลับรู้ลักษณะของสายโทรศัพท์ ที่ใช้รัดคอเหยื่อ ตำรวจได้เริ่มเปลี่ยนทิศทางการสอบสวนและบุกเข้าตรวจค้นบ้านพักของทาเนสกี้โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า ตำรวจได้พบหลักฐานเป็นคอลเลกชันวิดีโอและสื่อลามกจำนวนมากจากบ้านพักตากอากาศของทาเนสกี้ จนกระทั่งทาเนสกี้ถูกจับกุมเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองห้าห้าหนึ่ง โดยตำรวจได้นำตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากการตรวจค้นในบ้านพักไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ จากคราบอสุจิที่พบในตัวเหยื่อก็พบว่าตรงกัน ด้วยหลักฐานที่มัดตัวอย่างแน่นหนานี้ทำให้ทาเนสกี้สารภาพว่า ตนคือฆาตกรชื่อดังรายนั้น เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมทันที ในระหว่างการพิจารณาคดีตำรวจได้ฝากขังทาเนสกี้ที่เรือนจำ ทว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กลับพบศพของเขาภายในห้องขัง เขาได้ใช้ถังพลาสติกเติมน้ำจนเต็ม ก่อนก้มศีรษะตัวเองลงไปในถังน้ำจนเสียชีวิต แต่ขณะเดียวกันตำรวจพบว่ามีหญิงรายที่สี่วัย เจ็ดสิบแปด ปีที่หายตัวไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และยังไม่พบร่างของเธอ ตำรวจจึงเตรียมขยายผลสอบสวนว่าทาเนสกี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ แต่นักข่าวผู้ก่ออาชญากรรมรายนี้กลับชิงฆ่าตัวตายไปเสียก่อน ตำรวจได้ตั้งข้อสังเกตในคดีนี้ว่าเหยื่อทุกรายล้วนมีอาชีพพนักงานทำความสะอาด ซึ่งเป็นอาชีพเดียวกับที่แม่ของเขาเคยทำ อีกทั้งเหยื่อทุกรายยังมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับผู้เป็นแม่ของเขาเอง จึงทำให้น่าสงสัยว่าทานเนสกี้น่าจะมีปมในใจอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับแม่ของตัวเอง เรื่องราวของทานเนสกี้นอกจากเป็นคดีสะเทือนขวัญแล้ว ยังได้กลายเป็นคดีสะเทือนวงการสื่อของประเทศอีกด้วย เพื่อนร่วมงานของทาเนสกี้เปิดเผยว่าหลังเกิดคดีเหยื่อรายที่สามเขาได้โทรศัพท์มาเล่ารายละเอียด อันน่าสนใจของคดีให้เพื่อนในกองบรรณาธิการฟัง เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่โน้มน้าวได้ดีมาก วันรุ่งขึ้นกองบรรณาธิการได้ตีพิมพ์รายงานพิเศษของเขา ในฐานะบทหลักของหน้าอาชญากรรมบนหนังสือพิมพ์ฉบับวันรุ่งขึ้น ด้วยหัวข้อ ฆาตกรต่อเนื่องที่สะกดรอยตามติเชโว เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมงานอื่นๆอีกหลายคนที่แทบไม่อยากจะเชื่อว่า เพื่อนนักข่าวผู้มีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน และนิสัยดีอย่างไม่น่าเชื่อจะเป็นฆาตกรที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงเช่นนั้น ขณะที่เวสนาอดีตภรรยาของเขาซึ่งทั้งสองแยกทางกันเมื่อหลายปีก่อน เผยกับสถานีโทรทัศน์ในท้องถิ่นว่า คราวที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาตลอด สามสิบเอ็ด ปี ทาเนสกี้ก็เป็นสามีผู้อ่อนโยนเสมอ ครั้งเดียวที่เธอเคยเห็นเขาก้าวร้าวมีปากเสียงก็คือตอนที่อาศัยอยู่ร่วมกับพ่อแม่ของเขานั่นเอง คนเลวที่แสดงตัวยังไม่น่ากลัวเท่าคนชั่วที่สวมหน้ากาก แล้วเสแสร้งเป็นคนดี เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคดีในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ